ไปเจอ มาเลเนียฮะ ออกมา โอ้ยเกือบตาย ไม่เกือบแล้วตายหาเลย เสริม damage ไป จัดมาฮะ นี่แน่600เหรอ นี่แน่ ไม่ถูกหรอก เดี๋ยวเอาท่านี้ออก นี่แน่เฮ้ยลบแล้ว เสร็จโจร เอาไม่ถูก นี่แน่ สับ เพะ 1 2 3ฟืบ ฟืบฟืบนี่ลบได้แบบดิจิตอล ฟูบับฮะ แอก ไม่ถูก เออ เออโอ้โห เดี๋ยว เอ้ยไม่ เรียงใครวะ แอกโอ้ยลืมมันแตกเป็นดอกบัวนี่หว่า นี่ไง ฮึบสับตายซะ อือฮือ แตกโอ้ย
Extraordinary.
ขาตั้งนาน
The mark of a true lord.
<laughs> มหาลูนมาเลเนีย เฮ้ยตายได้ไงวะ
Dear Miquella.
อ๋อเสริมสลาย แต่ไม่เป็นไรตายแล้ว
Dearest Miquella, my brother.
ลืมแก้เสริมสลาย <laughs> มัวแต่ดีใจอะ แต่ว่าแบบนี้ถือว่าฆ่าได้นะเพราะว่าเราตายทีหลังนะฮะ แล้วก็เหลือแต่ทำ quest ของมิลลิเซนต์ ไอ้นั่นก็ยาก ตังเราตกอยู่ 480,000 แล้วนาย เอามา <laughs> นี่ ผ่านละเมเลเนีย อย่าทำ how to ฮะจำท่าแล้วหลบเอาแค่นั้นแหละแล้วก็มัน แพ้ดาบหนักมากกว่านะ เพิ่ม damage ใส่เข้าไปเลย สภาพจิตใจ121อันนี้ นิดนึง แล้วก็อันนี้ ไม่สิ ทัน ประมาณนี้ ไป 72,000เลยเหรอ พอไหม น่าจะประมาณแสนหรือเปล่า นี่ 15,000 ก็เป็น 99,000 พอไหม ไม่พอ ไม่พอละ พอแบบล้นๆด้วย โอ้โห อัพเลเวลฮะ ของที่ใช้ค่าเป็นเซตนี้เลยฮะ คือผมเปลี่ยนจาก ไอ อันไหนวะ ของเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ย ลด FP เนี่ย คือเอาออกเลยนะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น damage ก็เพิ่ม damage ไปเลย ส่วน2อันนี้ เอาไว้หลบฮะ ก็จะเป็นโจมตี2อัน แล้วก็ ของหลบอีก2อัน ทุลีนะฮะ มีบวก10 อาวุธตอนแรกเปลี่ยนไปใช้ไอ้ทาโรเฮดละ ไม่ work มันไม่ยอมล้มให้เลย ถ้าเลเวลน้อยๆใช้อันนี้ง่ายกว่านะ แต่ถ้าเลเวลเยอะก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ทาโรเฮดไอ้ combo มันจะแรงกว่าอยู่ละ ยกเว้นว่ามี item ของมิลิเซนอะ combo มันถึงจะครบ ประมาณนี้ ก็สำหรับเซตค่าเมเลเนียก็ประมาณนี้ฮะ status ตอนนี้เลเวล129ไม่ค่อยได้ฟาร์มฮะ โอเค แล้วก็เวท อย่างที่เห็นนะฮะ เวทจะเป็นเนี่ย ปรับอารมณ์ใช้ไม่ทันฮะ บอกได้เลย ที่จริงไม่เอามาก็ได้ อันนี้ buff ฟื้นฟูใช้ไม่ค่อยทันเหมือนกัน เชลาเกอร์แรงมีประโยชน์อยู่ แต่ว่ามิมิกเราเป็นคนใช้นะ แล้วก็อันนี้ก็ buff อันนี้ ใช้ได้อยู่ แรงพอไอ เข้าเนื้ออยู่นะฮะ แล้วก็ทำให้ล้มง่าย ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะ ฆ่ามาเลเนียเนาะ